ทำนาย สิบสอง ราศีนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับคนที่เกิดราศีธนูนะครับ ในปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรนะครับ ต้องบอกว่าราศีธนูเนี่ยนะ ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย สาม ปีก่อนหน้านี้นะครับ เป็นชีวิตที่ขับเคลื่อนตลอดเลย ชีวิตยังไม่ค่อยมีรากฐานเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยมีหลักมีแหล่ง ก็คืออยู่ในปีแห่งการเปลี่ยนแปลงการย้ายนะครับ เราก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงบ่อย เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย เปลี่ยนแปลงงาน เปลี่ยนแปลงคู่ครอง คนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ก็มีโอกาสที่จะขยับ ขยับ ขยับมาเป็นคู่ชีวิตนะครับ หรือคนที่มีคู่ชีวิตอยู่แล้วนะฮะ แต่งงานอยู่แล้ว มาเลิกรากันนะครับ ช่วง สาม ปีมานี้ รวมถึงปี หกเจ็ด ด้วย ก็ยังตกปีแห่งการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นเช่นกันนะครับถ้าเราพูดแบบลอยๆก็จะเป็นปี หกเจ็ด หกหก หกห้า หกสี่ สี่ปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นปีแห่งการสอดส่อง เป็นปีแห่งการหาหลักหาแหล่งลู่ทางชีวิต และปี หกเจ็ด ก็เช่นกัน แต่การเปลี่ยนแปลงของท่านเนี่ย สามปีที่ผ่านมาเนี่ย มันจะมาจบที่ปี หกเจ็ด นะครับ ก็คือปี หกเจ็ด เนี่ยท่านจะรู้หลักรู้แหล่งของชีวิตมากขึ้น ก็คือการเปลี่ยนแปลงมันจะจบละ การเปลี่ยนแปลงมันจะจบแล้วในปี หกเจ็ด หกเจ็ด นี้จะเป็นปีแห่งการสร้างนะครับ เช่น สิ่งที่เราตามหามันมาเนี่ย เราจะมาเจอในปี หกเจ็ด นะฮะ เช่น เรียนหนังสือ ย้ายถิ่นฐาน มีคู่ครองนะ ในปี หกเจ็ด จะเป็นอย่างนั้นนะครับชาวธนูที่ผ่านมานะฮะ โอ้โห ล้มลุกคลุกคลานมากๆนะฮะ คนอื่นเขามีอะไรดีๆเยอะแยะเลยนะ ราศีเรานี้แบบไม่มีอะไรเลย หนำซ้ำช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมานี้เจอมรสุมความรักอีกชาวธนู ชาวธนูต้อง ต้องมีเป้าหมายครับ ต้องมีเป้าหมายในหัวว่าคุณอยากทำอะไร แล้วคุณก็จะยิงธนูไปมันจะสำเร็จเกือบทุกเรื่องเลย แต่ช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย จิตใจเนี่ยนะฮะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทำให้หมดไฟ ท้อแท้ สิ้นหวัง หมดกำลังใจในชีวิต ทำให้แรงขับเคลื่อนแล้วก็แรงในการคิดที่จะคิดเป้าหมายเนี่ยไม่ค่อยมี ทำให้ชีวิตช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือแบบเหมือนเคว้งคว้าง คำทางเอานะฮะกำลังถามตัวเองว่าจะไปทำอะไรดี ต้องการอะไรในชีวิต ปี หกเจ็ด ต้องให้แน่ชัดเรื่องนี้ แล้วมันจะสำเร็จนะครับ ปี หกเจ็ด หลายคนที่อยากย้ายงานก็จะได้ย้ายแล้วอยู่ยาวเลยนะฮะ ใครอยากย้ายถิ่นฐานก็จะอยู่ยาวเลยที่นั่น มันจะปี มัน มันจะเป็นปีแห่งการเริ่มต้นในสิ่งที่มันดีอยู่แล้วครับทุกคน